ในยุคที่บ้านเมืองยังไม่มีความสงบสุขเต็มที่ อิทธิพลของเหล่าโจรผู้ร้ายยังคงมีอยู่แพร่หลาย โดยเฉพาะในภาคกลางของประเทศไทย ชื่อของเสือฝ้ายหรือนามจริงฝ้ายเพชรชนะ ได้กลายเป็นที่รู้จักกันดี เขาถูกยกย่องจากบางคนว่าเป็นวีรบุรุษที่ต่อสู้เพื่อคนยากจน แต่สำหรับอีกหลายคน เขากลับเป็นเพียงโจรผู้ร้ายคนหนึ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคม ฝ้ายเพชรชนะ เกิดที่บ้านสวนกล้วย ตำบลบางกระบือ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี ในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง การศึกษาของเขาก็ไม่ได้สูงนัก ทำให้เขาต้องออกไปช่วยครอบครัวทำมาหากินตั้งแต่ยังเด็ก ด้วยความที่เขาเป็นคนมีรูปร่างใหญ่โต แข็งแรง และมีไหวพริบปฏิภาณ ทำให้เขามักจะถูกชักชวนให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนักในช่วงวัยหนุ่ม จุดเปลี่ยนที่ทำให้ฝ้ายกลายเป็นเสือฝ้ายอย่างเต็มตัว เกิดขึ้นเมื่อเขามีเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น ซึ่งนำไปสู่การที่เขาต้องหลบหนีออกจากบ้าน และเริ่มต้นชีวิตในฐานะโจร ฝ้ายรวบรวมพรรคพวกที่มีความสามารถและชำนาญการใช้อาวุธ ตั้งเป็นกองโจรออกปล้นสะดม โดยมีฐานที่มั่นหลักอยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีและอ่างทอง ความโดดเด่นของเสือฝ้ายคือ เขามักจะเลือกปล้นคนรวย หรือกลุ่มพ่อค้าที่มีฐานะดีเท่านั้น และมีเรื่องเล่าว่า เขาจะแบ่งทรัพย์สินที่ได้มาให้แก่คนยากจนที่เดือดร้อน ซึ่งทำให้เสือฝ้ายได้รับฉายาว่า โจรใจบุญ และกลายเป็นที่รักของชาวบ้านบางกลุ่ม ที่มองว่าเขาเป็นผู้ที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ในขณะที่ทางการกลับมองว่า เขาเป็นภัยต่อความสงบสุขของบ้านเมือง และพยายามจับกุมตัวเขาให้ได้ วีรกรรมที่เล่าขานกันมากที่สุดของเสือฝ้ายคือ การที่เขาสามารถหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้หลายครั้งอย่างเหลือเชื่อ บางครั้งเขาก็ปลอมตัวเป็นชาวบ้านธรรมดา หรือใช้ความชำนาญในพื้นที่ในการหลบหนี ทำให้ชื่อเสียงของเขายิ่งโด่งดังไปทั่วทั่วมุดแถม มีเพลงพื้นบ้านหลายเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อสรรเสริญความเก่งกาจของเสือฝ้าย ในช่วงชีวิตของเสือฝ้าย เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการหลบหนีและการต่อสู้ เขาไม่เคยหยุดนิ่ง และไม่เคยยอมแพ้ต่อการไล่ล่าของทางการ การกระทำของเสือฝ้ายสะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคมในยุคนั้น ที่ความเหลื่อมล้ำยังคงเป็นปัญหาสำคัญ ทำให้คนบางกลุ่มเลือกที่จะใช้ชีวิตนอกกฎหมาย เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมในแบบของตนเอง ท้ายที่สุด เสือฝ้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้ในที่สุด การจับกุมเสือฝ้ายสร้างความโล่งใจให้แก่ผู้คนจำนวนมาก แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความเสียใจให้กับชาวบ้านที่เชื่อในอุดมการณ์ของเขา เสือฝ้ายถูกนำตัวไปดำเนินคดี และได้รับโทษตามกฎหมายยุคนั้น เรื่องราวของเสือฝ้ายยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าเขาจะเป็นวีรบุรุษหรือโจร แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ เสือฝ้ายได้กลายเป็นตำนานที่สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของผู้คนในยุคสมัยหนึ่ง ที่ต้องเผชิญหน้ากับความอยุติธรรม และเลือกที่จะต่อสู้ในแบบฉบับของตนเอง มรดกที่เสือฝ้ายทิ้งไว้ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวการปล้นสะดมเท่านั้น แต่เป็นภาพสะท้อนของสังคมในอดีต ที่ความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจน ยังคงเป็นประเด็นสำคัญ และเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของความยุติธรรม และความเท่าเทียมกันในสังคม แม้ว่าเสือฝ้ายจะจบชีวิตลงไปแล้ว แต่ชื่อของเขาก็ยังคงเป็นที่จดจำในฐานะหนึ่งในตำนานโจรชื่อดังของประเทศไทย ที่มีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง ปะปนกันไปในเรื่องราวชีวิตของเขา ทำให้เราได้หวนรำลึกถึงประวัติศาสตร์ และเรียนรู้จากอดีต นี่คือเรื่องราวของเสือฝ้าย โจรผู้กลับใจ ที่กลายเป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้